ชุดโหดทั้งบนทั้งล่าง เซ็กซี่ควีนเมืองไทยชื่อนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังสำหรับแน๊ต เกศริน ชัยเฉลิมพล หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อน้องแนทซุปตาสาวสุดฮอตขวัญใจหนุ่มๆ ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นต้องสร้างความฮือฮาได้ตลอดตลอด เช่นเดียวกับคลิปวิดีโอล่าสุดที่ถูกแชร์ผ่าน Instagram Story NATOFFICIALACCOUNT ขณะเจ้าตัวกำลังยืนโชว์สเต็ปแสนแต่เร้าใจประกอบเพลงฮิตหัวไหล่ตูดด้านล่างเวทีคอนเสิร์ต ที่ถึงแม้โมเมนต์ดังกล่าวจะเป็นแค่การซ้อมอุ่นเครื่องก่อนจะต้องขึ้นไปสาดความแซ่บใส่คนดูแต่ทว่าระดับความฮอตของแน๊ต เกศริน ก็ยังรุนแรงเกินต้านยากที่ละสายตาอยู่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออยู่ในชุด costume ลูกไม้สีชมพูบางเวอร์ระดับ 4K ด้วยแล้วยิ่งทำให้คลิปเต้นหัวไหล่ตูดคลิปนี้ยิ่งดูยิ่งเพลินจนแทบจะลืมไปเลยว่าจบกี่โมง อีก